สวัสดีค่ะ ไม่ชื่อปัทมา อุ่นเอมอายุ 30 ปี มาจากประเทศไทยค่ะ ผ่าตัดฝังที่ก้านสมอง รุ่นตัวข้างนอกที่ใช้ RONDO 1ตอนนั้นติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองอักเสบ พอรู้สึกตัวขึ้นมา รู้สึกเหมือนหูอื้อ พี่มาคุยด้วยก็ได้ยิน 2-3 คำก็ไม่ได้ยินแล้วค่ะ พอไปตรวจอีกรอบหมอบอกว่าเส้นประสาทคู่ที่8อักเสบ สูญเสียการได้ยินนะตอนนั้นหมอยังไม่ได้แนะนำอะค่ะก็ คือรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนให้ยาฆ่าเชื้ออะไรแบบเนี้ย ประมาณ2 อาทิตย์นะ
2 อาทิตย์
แต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น รักษาของประกันสังคมหมอเขาก็ยังไม่ได้แนะนำว่าผ่าอะไรเนี้ยใช้ชีวิตลำบากก็แบบเกรงใจเพื่อนร่วมงานด้วยแบบเขาต้องมาเขียนขอได้ต้องเขียนโน่นนี่นั่นคุยกับเราเขาก็ต้องเขียนให้ตลอดอย่างเงี้ยไปไหนมาไหนคนเดียวอย่างเงี้ยลำบากเพราะว่าต้องรถมันเยอะด้วยไง
ต้องมีคนไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็แบบเวลาสื่อสารอะไรซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเราไม่ค่อยรู้ก็ไปปรึกษาหมอที่ศิริราชได้หมอเขาก็ได้แนะนำมา
แล้วตอนนั้นตัดสินใจที่จะผ่าเลยไหมหรือว่ายัง
อย่างนะคะ
ผ่าตัดใช้สิทธิ์โครงการของโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นของโครงการนะ
อืมแล้วเสียค่ารักษาค่าผ่าตัดเท่าไหร่เอ่ย
ก็ประมาณแสน ไม่เสียดายเลยค่ะกับการได้ยิน
ค่ะ ตอนนั้นที่ทราบว่าปัดเขาเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินก็คือตอนนั้นเขาฟื้นจากห้อง ICU อะค่ะ ก็คือเขาบอกว่าหูข้างหนึ่งของเขารู้สึกว่าไม่ได้ยิน สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มบอกว่าหูทั้งสองข้างเขาอื้อ อื้อทั้งสองข้างเลย ไม่ได้ยิน ได้ยินไม่ชัดเลย เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมองอะค่ะ มันมีผลทำให้เซลล์ประสาทหูอะค่ะทำให้ไม่ได้ยินแล้ว ก็คือน่าจะสูญเสียการได้ยิน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการได้ยินแน่นอน ทีนี้เราก็ได้แบบ รักษาต่ออะค่ะ เกี่ยวกับหูเฉพาะทางเลย หลังจากที่ การฟื้นตัวเกี่ยวกับเยื่อหุ้มสมองอักเสบนั้นผ่านไปแล้ว ตอนนั้นก็รู้สึกแบบเครียดมากค่ะ ทำอะไรไม่ได้ ก็คือแบบกังวลว่าจะต้องใช้ชีวิตต่อยังไง แล้วจะต้องทำยังไงต่อให้เขากลับมาได้ยินได้เหมือนเดิม หรือว่าจำเป็นแบบนี้ก็คือไม่ได้ยินไปตลอด แล้วเราจะต้องอยู่กันยังไง ใช้ชีวิตต่อไปยังไง กดดัน ท้อร้องไห้ทุกวันทั้งคู่ <chuckles> แต่ก็ผ่านมาได้แล้วอะค่ะ
หลังจากผ่าตัด อยู่โรงพยาบาลประมาณ 4-5 วันนะคะ
หรือว่ายังไง
ไม่เจ็บเลยค่ะเสียง ก็ได้ยินค่ะแต่ยังไม่เป็นภาษาอะไรก็แบบคล้ายๆเสียงหุ่นยนต์อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแบบมันดังมาเรา
แล้วระหว่าง6-7เดือนเนี่ยที่ได้ยินเป็นคำประโยคก็คือคุณปัดอะใช้เทคนิคหรือวิธีการฝึกฝนการฟังยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ทำตามที่หมอแนะนำมาหมอเขาจะเขียนแบบไออะไรเงี้ยก็มาฝึกนะคะแล้วก็ให้ฝึกแบบคำที่เราใช้บ่อยก็ถามว่ากินข้าวยัง อะไรเงี้ยก็ส่วนมากหนูก็แบบถ้าเวลาว่าง ไม่ได้ไปทำงานก็ดูหนังฟังเพลงที่บ้านเนี่ย
อืมแล้วก็ คนรอบข้างก็มาช่วยในการพูดคุยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ฝึกใช้เป็นคำทีละคำแล้วก็แบบ คำแรกอย่างเงี้ยก็ให้เราฝึกพูดจนเราจำได้เราก็แบบเขาก็จะพูดซ้ำอีกเราก็ต้องพูดตามเขาอะไรแบบเนี้ยก็ ขึ้นมา3คำบ้าง5คำบ้าง10คำบ้างอย่างเงี้ยเราก็พูดเขา
จนเป็นประโยคเนาะ
ใช่ค่ะก็ต้องฝึกค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยิน
เนาะ
100% แต่อนาคตก็ไม่แน่ <laughs> นี่ดีใจค่ะเพราะว่า มาปรึกษาหมอครั้งแรกก็หมอก็ไม่ได้ confirm ว่าต้องได้ยิน 100% นะที่หมอบอกแค่ได้ยินแค่ 20-30% อะไรเพราะว่าของเรา กรณีผ่าที่ก้านสมองแบบมันน้อยมากครั้งแรกแล้วหมอเขาก็ถามว่า ได้ยินไหม
อืมแล้วคุณปัดก็ได้ยินเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้ยินนะคะก็ใช้ชีวิตก็ ดีขึ้นนะคะดีขึ้นครับก็
ปกติเนาะ อืม
จากที่ไม่ได้ยินมาปีนึงเนี่ยแบบใช้ชีวิตลำบากมากแบบเราต้องไปทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยก็ต้องแบบขึ้นรถเราต้องระแวงตลอดว่ารถจะมาไหมอะไรเงี้ยเขาก็
ขึ้นแล้ว
<laughs> happy เขาก็พยายามมาคุยมาสื่อสารนู่นนี่นั่นเขาก็ถาม
มาช่วยฝึกเราใช่ไหมคะ
ใช่ ปกติก็ ที่ไม่ได้ก็ไปทำงานเนี่ยเสียงออเดอร์เขาเนี่ยเราก็ไม่ได้ยินเพื่อนก็สะกิดออเดอร์นะอะไรแบบเนี้ยใช่แต่พอติดปุ๊บครั้งแรกเราก็ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เราก็พอรู้ว่าออเดอร์เข้านะเพราะมันจะเป็นเสียงเวลาเครื่องทำน้ำแข็งน้ำแข็งร่วงเนี่ยเราก็รู้ว่าน้ำแข็งร่วงอะไรเสียงน้ำเสียงอะไรได้ยินได้ยินนะคะพวกช้อนพวกจานอะไรเนี่ยก็ได้ยินรับโทรศัพท์ก็รับได้ฟังเพลงดูหนังได้
หลังจากที่ผ่าตัดได้ยินเสียงแล้วก็คือแบบดีใจมาก happy มากค่ะก็รู้สึกได้เลยว่าแบบเหมือนได้ชีวิตใหม่ของเขากลับมาเหมือนเดิมอะค่ะมีอะไรก็ทีนี้ก็อยากพูดอยากพูดอยากพูดแต่คือตอนนั้นอะเราก็รู้แหละว่าเขาอะยังแบบจับใจความไม่ได้ทั้งหมดเขาก็ได้ยินแต่เสียงพวกสิ่งแวดล้อมเสียงรอบข้างอะค่ะก็คือแต่เราก็แบบอยากพูดอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้ยินเสียงเพราะว่าคุณหมอก็แนะนำว่าให้เราอะแบบพูดบ่อยๆเพื่อให้เขาอะเหมือนแบบช่วยกระตุ้นให้เครื่องทำงานให้เขาปรับตัวได้กับเสียงของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดีใจมากค่ะ
ก็อยากแนะนำว่าถ้ามีงบพอก็อยากให้ตัดสินใจผ่าตัดเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทีมแพทย์บริษัทเครื่องเมดิก็เขาก็พร้อมมีแต่แบบมืออาชีพอะไรคุณหมออะไรก็เก่งเลยค่ะ